สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit with First นะคะ วันนี้นะคะเฟิร์สก็จะพาทุกคนไปซื้อของกันค่ะ ปกตินะคะเฟิร์สก็จะซื้อของมาติดบ้านไว้นะคะ ทุกอาทิตย์ค่ะ ก็คือในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็ช้อปปิ้งแค่ครั้งเดียวไปเลยค่ะ นอกจากจะไปสั่งออนไลน์เพิ่มหรือว่าไปกินข้าวข้างนอกนะคะ ก็จะไม่ได้ใช้ของที่ซื้อมาค่ะ แต่ปกติเฟิร์สก็จะไปช้อปปิ้งทุกอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเฟิร์สจะซื้ออะไรบ้าง ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเฟิร์สก็มาอยู่ที่แมคโครแล้วค่ะ ปกติเฟิร์สจะชอบมาซื้อของที่แมคโครนะคะ เพราะว่ามีแมคโครอยู่ใกล้ๆบ้านเลย แล้วก็มีของหลากหลายมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาโซนผลไม้กันก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีตระกูลเบอร์รี่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์สก็จะไปหยิบกีวีนะคะ นี่ค่ะ วันนี้อยากได้เป็นกีวีสีเขียวนะคะ แต่บางทีก็สลับเป็นกีวีสีทองค่ะ อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลย กีวีเขามีวิตามินสูงมากๆเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูไขมันดีกันค่ะ ก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะ วิธีเลือกอะโวคาโดนั้นเราก็จะจับแบบเบาๆนะคะ ถ้ามีความนิ่มแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ หรือว่าจะไปจับตรงหัวเขานะคะ ตรงจุก ถ้ามีจุกสีน้ำตาลเราก็ขยับได้นิดนึงนะคะ ถือว่าผ่านค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะซื้อแบบแข็งๆไปแล้วไปบ่มที่บ้านก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผลไม้อบแห้งค่ะ ก็จะมีหลากหลายมากเลย มีทั้งอินทผลัม ลูกพรุน แล้วก็ลูกมะเดื่อหวานนะคะ เฟิร์สก็จะซื้อมะเดื่อหวานอบแห้งไปไว้ทำขนมดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้อยากลองนะคะ เป็นอะโวคาโดของไทยค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีสับปะรดแตงโมแก้วมังกรนะคะ ก็เลือกเลยค่ะ ปกติเฟิร์สก็จะซื้อแก้วมังกรสับปะรดประจำนะคะ ไว้ไปทำน้ำปั่นค่ะ ก็มีแอปเปิ้ลหลากหลายมากๆค่ะทุกคน ตรงโซนผลไม้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ พอซื้อผลไม้เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปซื้อผักกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผักสลัดค่ะ ก็สามารถซื้อไปทำน้ำปั่นสมูทตี้หรือว่าสลัดผักก็ได้นะคะ ส่วนตัวเฟิร์สเนี่ยก็จะต้องซื้อผักไว้ตลอดค่ะ เพราะว่าชอบเอาไปใส่ในน้ำปั่นนะคะ ทำสมูทตี้ผักผลไม้ปั่นค่ะ อันนี้ก็จะซื้อเลมอนนะคะ ก็สามารถใช้เลมอนหรือมะนาวก็ได้นะคะ ปกติเฟิร์สจะซื้อติดบ้านเอาไว้ ไว้ทำพวกฮัมมูสหรือว่าน้ำเลมอนใส่ในพวกสมูทตี้อย่างนี้ก็ดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดที่เฟิร์สชอบซื้อประจำนะคะ เป็นผักสลัดคอสค่ะ สำหรับผักสลัดเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็จะมีมะเขือเทศค่ะ ไว้ใส่ในสมูทตี้หรือทำเมนูอื่นๆก็ได้นะคะ ก็โซนผักผลไม้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วแต่นะคะว่าอยากจะทานเมนูอะไรนะคะ ก็สามารถคิดไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็มาเลือกซื้อได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดก็จะเป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะคะ ที่เราจะใช้ในการทำเมนูต่างๆ แล้วก็สามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆเลยค่ะ ก็ต้องมีติดบ้านด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เฟิร์สก็จะซื้อเป็นเห็ดออรินจิแล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ เพราะว่ามีลดราคาด้วยค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาดูฟักทองกันนะคะ ตอนนี้เขาก็มีลดราคานะคะ ซีกละยี่สิบเก้าบาทค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลย แล้วก็จะเป็นโซนของผักกาดขาวกะหล่ำนะคะ พวกพืชผักต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเลือกซื้อได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแครอทบรอกโคลีก็สามารถเลือกซื้อตามใจชอบได้เลยค่ะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะนำไปทำเมนูอะไรนะคะ ต่อมาเราจะมาโซนของคาร์โบไฮเดรตแบบเชิงซ้อนนะคะ ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เราควรทานมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมันหวาน มันม่วง เผือก หรือว่าฟักทองที่เราผ่านมาแล้วนะคะ ก็รวมแล้วแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตชั้นดีนะคะ แล้วก็เป็นคาร์บเชิงซ้อนนะคะ ที่เราควรจะทานนะคะ ที่แมคโครนะคะ เขาก็จะมีเป็นมันหวานญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ นำไปเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที เป็นเวลา สี่สิบ นาทีเนี่ย ออกมาคือเนื้อจะฉ่ำๆมากๆเลยค่ะ ก็จะซื้อติดบ้านเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันหวานเนี่ยเฟิร์สชอบกินมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมันหวานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมาเลือกเองนะคะ จะไม่ได้เป็นแพ็คแบบถุงแบบเมื่อกี้นะคะ ที่เขาเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ก็เราจะมาเลือกนะคะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ต้องเลือกให้ดีๆเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมันม่วงญี่ปุ่นนะคะ ก็จะซื้อไปด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะ ก็จะขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ากล้วยหอมเนี่ย เราจะเอาไปทำขนมหรือว่าทำสมูทตี้นะคะ เวลาทำสมูทตี้เนี่ย เฟิร์สชอบเอาไปปอกเปลือกแล้วก็แช่แข็งไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ แล้วพอมาใส่ในสมูทตี้ก็จะทำให้เนื้อสมูทตี้ของเรามีความเข้มข้นละมุน แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลยค่ะ ก็จะได้เย็นๆฉ่ำๆ มีความหวานละมุน แล้วก็เย็นเหมือนใส่น้ำแข็งเลยนะคะแล้วก็จะซื้อมะละกอไปด้วยนะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องขับถ่ายดีมากๆเลย โซนผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูผลไม้แช่แข็งกันค่ะ สำหรับผลไม้แช่แข็งนะคะ เราก็จะซื้อไว้ติดตู้เย็นนะคะ เอาไว้ทำสมูทตี้ค่ะ หรือเป็นพวก smoothie bowl หรือไอศครีมก็ดีมากๆเลยนะคะ ผลไม้แช่แข็งนะคะ พวกเบอร์รี่เนี่ยก็จะดีกว่าผลไม้สดๆนะคะ เพราะเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ ผลไม้สดตระกูลเบอร์รี่เนี่ยค่อนข้างแพงแล้วก็เสียค่อนข้างง่ายค่ะ พอเราซื้อผลไม้แช่แข็งก็จะทำให้เราเก็บได้นาน แล้วเขาก็ยังคงคุณค่าสารอาหารไว้ครบถ้วนเหมือนเดิมนะคะ เราก็สามารถซื้อไว้ไปเก็บในช่องฟรีซของเราได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นโซนถั่วกระป๋องนะคะ สำหรับถั่วกระป๋องเราก็สามารถซื้อติดบ้านไว้นะคะ เผื่อเวลาที่เราไม่มีเวลาต้มถั่วนะคะ เวลารีบเร่ง เราก็สามารถนำถั่วตัวนี้เนี่ยมาใช้ได้นะคะทำอาหาร แต่เวลาที่เราล้างเราก็แค่ต้องล้างให้สะอาดเอาพวกโซเดียมน้ำเกลือออกนะคะ แค่นี้ก็สามารถทานได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นถั่วเปลือกอ่อนนะคะ ที่แบบยังไม่ต้มนะคะ เป็นแบบแห้ง เราก็จะซื้อติดบ้านไว้ค่ะ ไว้เวลาที่เรามีเวลานะคะ เราก็จะแช่ถั่ว เราก็นำมาต้มในวันต่อไปค่ะ ซื้อของตรงโซนนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชั่งกิโลของพวกผลไม้นะคะ ที่ยังไม่มีกิโลบอกนะคะ พอชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปโซนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เฟิร์สก็จะซื้อโกโก้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลไปนะคะ เราก็จะไปซื้อข้าวโอ๊ตต่อค่ะ ก็จะเป็นข้าวโอ๊ตตัวนี้เลยสีแดงนะคะ เป็นโอ๊ตแบบเต็มเมล็ดค่ะ ไว้ไปทำขนมนะคะ สามารถปั่นในเครื่องปั่นเป็นแป้งข้าวโอ๊ตได้ค่ะ หรือไปทำเมนู oatmeal overnight oat ได้หมดเลยค่ะ ต่อมาเป็นโยเกิร์ตค่ะ ตอนนี้เหลือแค่รสนี้นะคะ ปกติเฟิร์สจะชอบรสสีเหลืองนะคะ รส original ค่ะ แต่เหลือรสนี้ก็ยังไม่เอานะคะ แต่บอกเพื่อนๆไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอสีเหลืองหรือสีแดงก็อร่อยค่ะ ก็สามารถซื้อติดตู้เย็นไว้ได้นะคะ ตอนนี้เรามาซื้อเต้าหู้กันแล้วค่ะ อันนี้เต้าหู้ตัวนี้เดี๋ยวเฟิร์สซื้อไปฝากแม่เฟิร์สนะคะ เพราะว่าทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะ แม่เฟิร์สชอบกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะเป็นนมถั่วเหลืองนะคะ เราก็สามารถดื่มนมถั่วเหลืองได้นะคะ หรือนมพืชอื่นๆได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนมอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็จะมีพวกนมอัลมอนด์นะคะ นมพิสตาชิโอ ทางแมคโครเฟิร์สว่ายังไม่มีนมพืชเยอะมากนะคะ แต่ตามพวกท็อปอย่างนี้นะคะ เฟิร์สเอามาให้ดูนะคะ ที่เฟิร์สถ่ายมาก็จะเป็นของพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ท็อปหรือกูเม่มาร์เก็ตเขามีตัวเลือกนมพืชเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ชอบมีโปรโมชั่นบ่อยมากทุกคนลองไปดูนะคะ นมพืชจากต่างประเทศแบรนด์หลายแบรนด์เยอะมากๆเลยค่ะ ต่อมาเรามาซื้อไขมันดีค่ะ ก็จะเป็นกะทินะคะ ไว้ทำพวกแกงไทยนะคะ หรือว่าขนมไทยเนี่ย ดีสุดๆเลยค่ะ กะทิก็เป็นไขมันดีที่เราควรทานนะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นส่วนถั่วเปลือกแข็งนะคะ แล้วก็จะมีแป้งแอลมอนด์ด้วยค่ะทุกคน เพื่อนๆก็สามารถซื้อไปทำขนมได้นะคะ ก็จะมีถั่วเปลือกแข็งเยอะมากๆเลยสำหรับโซนนี้นะคะ ก็สามารถเลือกดูได้ตามใจชอบเลยค่ะว่าอยากทานถั่วอะไรนะคะ แล้วก็จะมีพวกลูกเกดผลไม้อบแห้งนะคะ ไว้ทำขนมค่ะ แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เราก็สามารถนำไปทำนมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้ หรือว่าทำเมนูอาหารคาวหวานได้หมดเลยค่ะทุกคน ก็จะมีความครีมมี่มันๆนะคะ พวกถั่วพวกนี้นะคะ ก็กินได้แต่กินในปริมาณที่พอเหมาะก็จะดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ เฟิร์สชอบเอาไว้ไปล้างผักผลไม้นะคะ เบกกิ้งโซดาก็ต้องซื้อติดบ้านไว้เลยค่ะ เพราะว่าทำอะไรได้หลายอย่างมาก ไปทำขนมก็ได้นะคะ เราก็ซื้อที่แมคโครเสร็จแล้วนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ ของที่เราซื้อมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหนึ่งอาทิตย์นะคะ
นี่นะคะเมื่อวานนี้เฟิร์สก็ไปนานามาก็เลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีขายอาหารอินเดียแล้วก็พวกอาหารภาคตะวันออกกลางนะคะ นี่ค่ะก็ได้ทาฮินิมา อันนี้จะทำเองก็ได้นะคะ แต่เฟิร์สเห็นว่าอันนี้ราคาก็ไม่แพงแล้วเราก็ได้ทาฮินิที่มีคุณภาพดีด้วย นี่ก็ถือว่าคุ้มนะคะสำหรับราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาท ซื้อมาสองอัน นี่ก็จะเป็น tortilla wrap นะคะที่ควรมีติดบ้านไว้ จะสามารถทำ wrap อะไรก็ทานได้ง่ายๆเลยค่ะ ของอันนี้นะคะ ยี่ห้อนี้แล้วก็สีนี้เนี่ยจะไม่มีเนย คนที่ทานวีแกนหรือว่าเจนะคะ ก็สามารถทานได้แต่อันนี้เฟิร์สเจอว่ามีเนยขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลต dark chocolate ที่เฟิร์สต้องมีติดบ้านไว้ตลอด <laughs> ชอบมาก อันนี้ก็จะเป็น cacao นะคะ เป็นของคนไทย สั่งมาจากใน Shopee นะคะ
ก็ทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ เฟิร์สก็จะเอามาทำเมนูอาหารต่างๆนะคะ คลิปนี้เฟิร์สก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปเป็นไอเดียในการช้อปปิ้งซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารที่บ้านนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้เฟิร์สด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ บ๊ายบาย